จับปลาเรือเขาพี่น้อง เจ้าของเพิ่นคืนแล้วพุ่น
สวัสดีค่ะ มาจับปลานำกันด้วยค่ะ
ครับผมมา ลุยกันเลยครับผม
ลุยลุยลุย ก็ได้ไปบอกหลายหนึ่ง
อืม บุเบิดมันว่า
โอเบิร์ด
ดีโอเค เป็นแถวอีก อาจจะเริ่มเหยียบประคอแล้ว
ไอ้เก็บปลาโคอยู่เลย
นี่เห็นทหาร
นี่นะโอ้
อืม โอ้หนามยังเต็มเลย ยังถามยังหลายหลายคุณจะสาเอาเนาะคุณเนาะ
เอา
ปลารดก็มีเดี๋ยวควันปลารดเนาะ
เราต้องขึ้น สิ
ลองคัดเบิ้งนี่
พี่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 
อุ้มดีอุ้มดีเห็นบ่
สองตัว เห็นมันลอยขึ้นมา
ตรงควัดเบิ้ง ต้มได้เร็วๆนะดี
เอ้ย
ก็ดินแข็งๆเนาะ
แก่น แก่นแห้ง
นี่แกนมีน้ำผม
ก็โดดขึ้นอีกแล้ว
นี่
ควันปึงมั้งนี่ ขึ้นบนนี้แล้วนี่
เข็ง
เยอะแก่นตึกเลย
แกนเนาะ
อืม ถ้ารถมันบอยู่ต้มหรอกว่าแก่นแก่นอย่างสิโอ้นี่เดนี่
นี่ไป เข็ง
เข่ง นี่
เข็ง
สองตัว อุ้ยอย่างไร โอ้
กวาดเบิ้งนะ
อืม
มันดู ปลากระเดิด
นี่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 ปลาหลุด
ปลดปลด
นี่ กอบเอา
เข่งนั่นดิ
โอ้จะผิดไม่ผิด นี่ปลาเข็ง โอ้นั่นนั่นนี่นี่ปลาหลุดอีก
มันปลด
อืม
คืออยู่ได้ปลด
อืม
นี่ ถ้าดินออกในนั่ง
ขี้ต้มเลย ขี้ต้มได้เลย
ที่ต้มใส่ถังตับมาหนึ่ง
กวาดเอาปลาหลุดก่อนนะ
เออ เดี๋ยวพอตัวโลสิบอกเด้อ
จับปลาผู้เดียวจะได้จับเหมือนปลาหมดสา
ไอ้ป้าผู้เดียวจับเกียงขนาด
เออ
ปิดทั้งตัวแกปิดทั้งลูกน้อง ถูกผู้เดียวจับผู้เดียว
เก่งค่ะ นี่อืมโอเค ไหน มันเป็น
ปลาหลุดออกมาอีกแล้ว
ปลาหลุดออกมาอีกแล้ว ให้ตัวไป
ตรง
เป็ดไปเป็ดมาอยู่เอ้าไปปนแล้ว
ไต่คอน หลุดพ้นจอย
นั่น
เด่นปลาลดเนาะ
ปลาหลุดก่อน เอาเนี่ย
ต้มแข็งเนาะ
อืม
มันมีต้ม
นี่ปลาเข็ง รุ่นนี้แค่นี้นี่ ตัวใหญ่อยู่ เข็งปลาเข็ง
ตากแดดทอดเลยเนาะ
อืม อืม
รถรถวะรถวะ
หายไปรถไปรถ
บ่มี
นี่ ปลาเข็ง นี่ อืมสามตัว อืม
ตัวใหญ่
เข็ง รถตัวนี้ได้ไหมครับ แข็งแข็ง
นะสาวแล้วลุยเฮ้าบ่านี่
โอ้
อู้อู้ปลารถออกมาอีอี นั่นนั่นนั่น
เอาทันบ่ล่ะรุดด้วยนะ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้มมีแล้ว ปลาเต็มเลย ปลาเข็งปลากระเดือด เก็บ ไปให้ผู้เฒ่าอยู่เพื่อน มีหน้าปลาเข็งมาก นี่
ดิ้นกับแข็งแข็งเนาะ
ต้มต้มแข็งแข็ง
บ่มีบ่มีต้มดูดเลยป่า
อู้ที่มือข้างหลัง กำมับกำมับเลย แต่กระเดือดเอา เห็ด ป้า
นี่ปลาโรด
ปลา
ให้ปลาโรดลืมกระปิ้ง
ปลาโลด
โอ้ ดูดิ ปลา ปลาหลาปลาแดก ปลาหลาดแสบปลาแดกนัว
ปลาไหลปลากระเดือดตัวใหญ่ดีใช่
เอา
คอใหญ่ นั่น นี่ดิ
โอ้โห สุดแล้ว กระเดือตัวใหญ่ใหญ่
ปลากระเดือดนี่ตัวใหญ่
แม่ป่า
ปลากระเดิดนั่ง จับเอาเดินน้ำพ้นแห้งถึง
กวนต้มแล้วเพิ่นขึ้นเนาะ นี่ล่ะ มันก็จังหลายอยู่ดูต้มอีกแล้วบ่
ต้มให้ต้ม
เมดจ่อย
ปล่อยน้ำลงมาแล้ว
ฮึ
เต็มเลยคุณปลาคุณคุณน่ะ
เพิ่นจับสามหลอกเนาะ
ปลาเต็มเลย ปืดพอมันนี่ก็เต็มถังแล้วล่ะ
หลอกนี่พ่อ
เก็บเลย พูดเนี่ยเห็นมีแต่ปลาเลยเด้อน่ะเด้อ เต็มเลยอ่ะ มันปลาคอก็มี เดี๋ยวรอน้ำแห้งก่อนนึกปลาดุกก็มี อุ้ย เต็มเลยเต็มเลย พุ่นปลาลด ปลาลดไต่ขึ้นแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
เออเดี๋ยวน้ำแห้งก่อน
โอ้บ่งนี่เขาทาปต้องซาเลย
จับ ปลาคอ ปลาดุก
ปลาเข็งปลากระเดือดไปเออ เอาไปเบิดละ เอาไว้ทาเฮ็ดปลาแดกกันหน่อย
ปลาแดก ปลาแดกปลาร้า
นี่ยังปลาคอได้นี่ปลาคอได้นี่ลุง
ไหน นี่
นี่บวกเลย
โอ้โหน่ะทีนี้
นั่นนั่นนั่นปลาคอใหญ่เห็นบ่
อืม บังบ่
อุ้ยเต็มเลยปลา
บวกนี้พ่อกลับบ้านได้
บ้านได้คือว่าที่
บ้านหลายแห่ง ว่าตัวบ่ใหญ่หน่อยเนาะ
นี่ตัวนี้ ปิดแล้ว หนัก
เออเป็นปลาเต็มเลยอยู่นี่
ปลารด อู้ ปลายังจับเลยนะ เต็มเลย เก็บเอาเก็บเอาเลย
ปลาดุก
เต็มเลยนั่ง
โอ้โหเต็มป่า
กำลังขึ้นจากต้มเนาะ
เหยียบก็เพราะปานนั้นเลย เองปลากระเดิด ปลาลุด
ปลาดูไหลติดมัน
โอ้โห ปลาคอ รึบ ปลาลุดปลาลุดเหงาได้ดิเนาะ
เหงาแล้ว ปลาเข็ง ปลาเนาะรวมแสง อืมปลาเข็งปลากระเดิด ดีนะ ไปแล้วผู้รับเหมา ผู้รับเหมากลับแล้ว
เออ
อืมเดี๋ยวพอตัวกิโลถ้าไปหายเด้อ ไปละ ปิดถึงเถ่าแก่ปิดถึงลูกน้อง
เป็นป้าหลาย
จับปลาผู้เดียวสามบางใหญ่ก็จับเป็ดเนาะ
ก็รู้บอก โอ้ โอ้ ได้แล้วไปเท่าไหร่หรอ
อีลอยเต็มอยู่
ก็ลดนะ เออจับเอาจับเอาเลยโอ้โหหลัง
ไปยังลอยแซวเลย พอบ่
อือให้ละเสียจ้ะ
อืม
โอ้ย
นี่เด้ปลาคอ
เออดิ เออ
เอา
เอาไปเลยไปหาแพร่ก่อน อือ อืม
อู้แผ่นลม
เออเออโอ้ย ยำเอาปลาหลุด
กำกำเอาปลาลอยก่อนนะ
เฮ้ยดินี่นี่
อื้อเต็มเลยปลา
อือขึ้น
ยังกวนยังขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อืม อืม โอ้โหปลาเข็งอันใหญ่สำนีคือเนาะ
แมน
เบิ่ง
เอาครึ่งถังล่ะ
เลี้ยงแล้วง่ายอยู่ อือ ฮึ ดูตรงนี้ ปุ๊บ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 เร็วไง
เต็มเลยเหรอ นี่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 นั่ง
จะน้อยกับนกตีแต่ถ้าบ่เอานี่
เต็มเลย
ใช่ล่ะ อืมว่าตัวใหญ่
ย่างทุกขาบ่ได้
ทุกทีตัว เออ เอากำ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  อืม เออ
นี่ลงมาหาแพร่ก็หลายแล้ว
อืม
เต็มเลย
เลือกเอา
นี่ค่อยเหลือเอา เต็มเลย อื้อเห็นกวนแห่งขึ้น
โอ้บ่บ่ได้ปลา เออ ไปเบิ่ง
จับอ้างมานี่ เริ่มเลย
จับสิที่ไหน
จับแบบละเมานะแบบแบบละเมาเลย
ฮะ
จับแบบละเมา
บ่บ่แล้ว
เออนั่นเออนั่นละเมา
โอ้ปลาลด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 
เออนั่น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 รถ
ไอ้
มับ
เฮ้ย ต้องกวนสิปลาลด
เรียกรถตัวนึงนี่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 
เออเออเออนั่นนั่นนั่น โอ้โอ้โอ้รุ่นนี้รุ่นทอดน้าวให้ล่ะ
เสียใจ
แล้วขึ้นไหม
ดูขึ้น
นี่ เออ เออ
อือเก่ง
เออป่าป่า ป่าป่าเออ ไม่เอียง หักใหม่ โอ้จับถึกปลาดุก ตัวใหญ่อยู่ได้จับถือมัน สาวคนใดก็ถือแตะปะ โย่
อือนี่เต็มเลยนางนี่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 มึงนี่
ว้า โอ้
นี่มึงนี่เออเต็มเลยยังไง
ย
อันนี้แตกออกเอ
โอ้
ย ป้าอย่างรถนี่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 มาดูตรงนี้แล้ว
คอ ปลาเข็ง เงาเงาบ่ไปใส่ดอก
นี่ดูตรงนี้ตัวใหญ่สมบัติ
ปลาคอได้
รถไปเข็ง
นั่นเห็นบ่ปลาคอปลาดุก
นั่นนั่น โอ้
นี่นั่นน่ะ เอาเอาตกหนาวซะเนาะคือเอา
นี่เห็นแต่หัวนั่นนั่นนั่น
โอ้โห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 ใหญ่เติบหลงเหลือ
อือ
นี่
เอาไปคืนเขาบอกฮะ
ค่ะ เออเขาบอกว่าเห็นปลาคอใหญ่เอาไปคืนเขา
โอ้โมเมนเขาเอาตัวกิโลเนาะ ตัวนี้บ่ฮอด เอาเอาตัวน้อยก็ อุ้ยป่า
หลาย โอ้ปลาคอบ่นี่บ่แม่นบ่คือจังได อ้าว
เออไม่
<laughs> ตัวเจ้าของ
วงเดือนว่าแต่ปลาคอ
โอ้ย ตัวเจ้าของ
เรียกขืนหัวอยู่ปลาคอปุ่นปุ่นปุ่น
ไหนเออนี่บ่เอออีหลีว่ะ
นั่นน่ะ นี่แท้ๆ
นี่
อัน มอบนั่น
อืม
ใหญ่แต่เป็นตัวกิโลก็พอ เดี๋ยวจะไปแดไปคืนเขา
บ่ไหวเลยเนาะ คนซื้อนำ
คนซื้อดิ โอ้ยเครื่องถังเกือบเต็ม
พูดปลาไหล ปลาเข็งไปทอด ทอดกินกับข้าวเหนียวนี่ห่อนๆนี่ตำบักทั่ว เออ บ่แซ่บเลย
ใส่พริกหลายๆเนาะ
ใส่พริกหลายๆเอ้ยบ่แซ่บพ่อเบ็ดเปอร์เซ็นต์
สุดท้ายกินบ่ได้จ่อย
โอ้โหอันนี้อันนี้ปลาอะไรปลาคอ
ปลาคอ
โอ้ปลาดุกแน่เลย
นี่ปลารถทางขาน่ะนั่งนั่นนั่น นี่นั่นนั่นดูไปแล้วนั่นนั่น
ไหน ไหน นี่บ่
นี่ ปลารถตัวน่ะ
ปลารถปลารถปลารถ
นี่สองตัวตัวน่ะ
ตัวเดียว
พี่บางพี่นั่นนั่นนั่นนี่
โอ้มีตัวนึงปุ๊บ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 อือ
โอ้ยกวนไปกวนมาปลารถขึ้นเนาะ
นี่ นี่ ตัวบ่ใหญ่ ตัวดีทอด
ปลาเข็งทางขาไงนี่
ไหน นี่จะสีเอาได้เอาปลาเอาปลาต้ม กวนสี่กวนสี่โอ้นี่ได้ปลารด โอ้ปลารดใหญ่
กวนปลารถขึ้นเนาะ
อืม ปลาต้มก็เอาไปสิ กวนไปกวนมา เออ เอาบะจับ อืม บ่เหลือแล้ว ตัวใหญ่อยู่นั่นเลยโอ้ยปลารดโอ้ยมันบอก อาจจะปลารด ปลาเข็ง อืม อุปคอปลาคอ
คอปลาคอ
ปั๊บ
เข็งมีทั้งผีละเต็มเลย
โอ้โหเห็นหลุมอะไรวะ หลุมเขาแทงเอียนบ่นี่
นี่ปลาเข็งนะ
โอ้โหหลุมโอ้โหลึกลึกลึก โอ้
จกเอียน
ไปอยู่นี่หนีเองนี่ <laughs> ป้ายังนี่
ปลาดุกปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
ปลาดุกเนาะ ลูกอีหลีว่ะ
ดุก
อีโลอีโล
คอปลาคอ
ป่า พาหลังเพิ่นนี่บ่ต้องลงทุนหยังหลาย ตัวน้อยตัวใหญ่ก็สร้าง เป็นของเราหมด
เออมาเสียดวงเดือนพี่น้อง
ฮะ
เสียดวงเดือนอุ้ยปลารถขึ้นแล้วพุ่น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 
ไหน
พุ่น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  ตัวยังไง
นี่ ปลาโรด
ปลาหลุด มีอย่างกวนมันปลาหลุดก็น่า กำลังขึ้นหัวเต็มเลย
ปลาคอ นี่ เปลี่ยนขุแล้ว ขุที่สอง ลอยเต็มเลย อืม โอ้ยไม่
เป็นเรียบร้อยปฏิป้ากำมับมัน
<laughs> ปล่อยอีกต่างหาก อืม
โอ้ยยัง ยังมันอยู่
โอ้ เสียใจ โอ้ ป้าเขาโกน ปุ่นตกออกแล้ว
ไปกินเต็มเลย ข้างทางนะ
โอ้ตัวใหญ่แต่ โอ้โอ้ปลาเข็ง
ปลาเรือลายแฮะ
อืม
เต็มเลยดูทางหลังเจ้าลอยเต็มเลย
โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว
พอแล้วเนาะ แต่ว่าปลายังไหลอยู่ดอกเต็มเลยคุณ
เป็นมาเอาที่หลัง ผัดปลา
ไว้ปูคนที่หลังมาเอา เกือบเต็มถังอันใส่ก็มือเต็มถังพอดี ไปออกไปล่างก่อน
ไปล้างก่อน อ๋อหลายเติบตัวล่ะ เกือบเต็มคูดำเลย
อืม เต็มเลย
เอาขี้ต้มเอาหยังออกเนี่ย ล้างปลาค่ะ ไปล้างจำได้จำหนึ่งก็เอาไปล้างในเฮือน ใส่ใส่
ไม่ไก่บ่ละนะ
ได้
รถจะออกบ่
โอ้ยออกดีโอ้ยออกดี
เอาไปถึงโขกเนาะแล้วก็ตามใส่เอาเนาะ
เออไป เอาเปลี่ยนหมองล้าง <laughs> ยันปลารดออก
รถออกอยู่นี่
เอาน้ำใส่เอา ตักน้ำใส่เถอะ
เนี่ยหมดติดเลย
เอาตักน้ำมาเลย น้ำในหูทอเนี่ยน้ำเพิ่นสูบมา ล้างแต่พ่ออันนี้บ่เปื้อนขับรถเมื่อก่อน เด่นบ่ละกล่องก็ได้มือแจงแห้งให้มันเป็นกล่องติดขี้ต้มหรือบ่อายแน่เบิ่ง
รอนะ
ใส่นี่ก็ได้นี่เอาใส่คูเลยแล้วก็โยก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  เออ
เนี่ยกรุดเลยเนาะ
น้อยแห้งเนาะ รถเนาะ ใส่มิกใส่มินิ
เดี๋ยวผู้ใดเลยกรุดเลยเนาะ
ออกอีกแล้วไอ้เลย
หลังสมัยสมัยก่อนเอาเพื่อนเขาไปล้างให้
เออ แต่พ่อ ไปหลังอยู่บ้านใช่ไหม หายหลักคุ โอ้โหหลายเติบ
ใส่ทางนี้
อืม โอ้ ต่างที่ดินขี้ดอนออกแล้วค่ะแต่เกือบเต็มขู่อยู่จ้ะ
เกือบเต็มถัง
อืมเกือบเต็มขู่เต็มถัง
แห่ปลด
นี่ตัวหนึ่งไอ้ตัวหนึ่งออก ไปกลับบ้านเฮา เมื่อบาท โอ้
ของแสบได้ปลด
นี่แต่ไม่มีน้ำ
บ้านเนาะ บ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไป